เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผมนาย Ammarin ฤทธิ์รักษา ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านหนองหอย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าถึงสภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจนะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับ เรื่องการลบจำนวน 2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100,000 โดยใช้คู่ 10 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/1โดยกระบวนการ GPAT 5 Step ครับ สภาพปัญหาของผู้เรียนนะครับจากประสบการณ์สอนนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็เป็นครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับพบว่านักเรียนชั้นป.3/1 ของเรานะครับเกินกว่า50%นะครับยัง มีปัญหาเกี่ยวกับการลบจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 นะครับ บางกลุ่มบางส่วนก็ยังไม่สามารถวิเคราะห์แยกแยะได้นะครับ บางคนก็ยังขาดทักษะเกี่ยวกับการคิดคำนวณในการลบ โดยเฉพาะเมื่อมันมีการกระจายเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตัวครูผู้สอนได้เห็นถึงปัญหานี้แล้วนะครับ จึงอยากจะหยิบยก ปัญหานี้นะครับมาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และปรับประยุกต์ให้นักเรียน มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ นี่ก็จะเป็น ผลงานนักเรียนที่ ได้ทำออกมาแล้วปรากฏว่ายังไม่ถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่างเป็นข้อที่1นะครับ74ลบ38นะครับ หลักหน่วยเป็นเลข4กับเลข8นะครับ ตัวตั้งเป็นเลข4ตัวลบเป็นเลข8คือปกติเนี่ยถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบก็จะลบไม่ได้ แต่นักเรียนของเราบางส่วนก็ยังตอบโดยที่ไม่มีการกระจายใดๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เลยส่งผลให้นักเรียนยังทำไม่ถูกนะครับ ในจุดนี้เองตัวครูผู้สอนก็อยากที่จะพัฒนาปรับปรุงในส่วนนี้ให้นักเรียนมีความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ก่อนที่จะ เข้าสู่การลบ จำนวน 2จำนวนที่มีตั้งไม่เกิน 100,000 โดยใช้คู่ 10 นะครับ ตัวครูผู้สอนเองก็พานักเรียนมารู้จักคู่ 10 นะครับ ว่าคู่ 10 หมายถึงอะไรนะครับ คู่ 10 ก็คือจำนวนที่บวกกันแล้วได้ 10 นะครับก็จะมีอะไร 1 คู่กับ 9 2 คู่กับ 8 3 คู่กับ 7 4 คู่กับ 6 5 คู่กับ 5 นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วก็เกิดความชำนาญเกี่ยวกับคู่ 10 แล้ว เราก็จะเข้าสู่ การลบโดยใช้คู่ 10 ได้นะครับ ถามว่ามันดียังไง เดี๋ยว ตัวผมเองจะเปรียบเทียบให้ดูที่สไลด์นี้นะครับ ระหว่างการลบแบบมีการกระจายแล้วก็การลบโดยใช้คู่ 10 ซึ่งจริงๆทั้ง 2 วิธีนี้ มันก็ดีทั้งคู่เลยนะครับ การลบแบบมีการกระจายนะครับ ตัวอย่าง 25 ลบ 18 นะครับ5ลบ 8 ปรากฏว่าลบไม่ได้เนาะตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบนะครับ ก็จะมีการกระจายเกิดขึ้น ก็จะกลายเป็น 15 ลบด้วย 8 ทีนี้อีกหนึ่งปัญหาครับพอ 15 ลบด้วย 8 เนี่ยเด็กบางคนนะครับ เขามีนิ้วมือเพียง 10 ซึ่งมันไม่ถึง 15 ดังนั้นมันจะหักออกไม่เพียงพอ <laughs> นะครับแต่ก็ยังมีบางคนที่ 15 ลบด้วย 8 เลือกที่จะเอา 8 ไว้ในใจแล้วก็มีการบวกหรือว่านับต่อไปหา 15 ได้นั่นก็คือ 7 นะครับ วิธีนี้เองนะครับมันก็คือการลบโดยใช้คู่ 10 นั่นเองมันคือวิธีเดียวกันนะครับมาดูทางด้านขวานะครับว่าใช้คู่ 10 ทำยังไง จะสังเกตเห็นว่าเมื่อ 5 ลบกับ 8 มันลบไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราเอา 8 ไว้ในใจใช่ไหมครับเอา 8 ไว้ในใจแล้วเรานับต่อไปหา 15 ใช่ไหม เอา 8 ไว้ในใจนับต่อเป็น 9 10นะครับพอถึง 10 ให้เราพักไว้ก่อน เพราะฉะนั้นคู่ 10 ของ 8 ก็คือ 2 นะครับแล้วก็ค่อยนับต่อไปอีก 5 นะครับ2บวก5ก็เป็น 7เห็นไหมครับคำตอบก็จะเท่ากันแบบมีการกระจายนะครับซึ่งวิธีการใช้คู่ 10 เนี่ยมันก็จะช่วยนักเรียนที่เขาไม่ถนัดที่จะยกขึ้นมา 15 นิ้วอะไรทำนองนี้นะครับบางคนเขาชอบที่จะหัก อะไรประมาณนี้ การใช้คู่ 10 ก็จะช่วยให้นักเรียนคิดเลขได้ง่ายขึ้นตรงที่ ตัวเลขมันจะไม่เกิน 10 นะครับก็จะ มาช่วยพัฒนานักเรียนในส่วนนี้นะครับสำหรับการลบโดยใช้คู่ 10 ครับ แล้วก็ในส่วนของ กระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับตัวครูผู้สอนก็เลือกที่จะใช้กระบวนการ GPAT 5 Step นะครับมาดูกันว่า GPAT 5 Step เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กระบวนการ GPAT 5 Step นะครับ ซึ่ง ตัวกระบวนการนี้นะครับ มีประโยชน์แล้วก็เป็นวิธีการสอนที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง GPAT 5 Step จะตอบโจทย์เกี่ยวกับ Active Learning เลยนะครับเพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยจะเป็น ตัวนักเรียนตัวผู้เรียนเองนะครับที่จะ ค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเองนะครับคุณครูเป็นเพียง คนคอยถามคอยกระตุ้นความคิดให้นักเรียนเนี่ยตอบนะให้นักเรียนหาความรู้มาด้วยตนเองแล้วก็สรุปมาด้วยตนเองครับตั้งแต่ขั้นตอนที่1นะครับก็คือขั้น สังเกตและรวบรวมข้อมูลเนี่ยขั้นนี้ก็คือขั้นตอนที่นำเข้าสู่บทเรียนนะครับ เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะครับเชื่อมโยงสู่ความรู้ใหม่นะครับ ต่อมาใน step ที่2ก็จะเป็นขั้นคิดวิเคราะห์แล้วก็สรุปความรู้ขั้นนี้นักเรียนก็จะได้ทำการเรียนนะครับในกระบวนการเรียนก็นักเรียนจะ มีการ กระตุ้นความคิดนะครับมีการตอบกระตุ้นความคิดแล้วก็ พิจารณาหาข้อสรุปมาร่วมกันนะครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนที่2แล้วนะครับเข้ามาสู่ขั้นตอนที่3ก็คือการปฏิบัติและก็สรุปความรู้หลังการปฏิบัติก็คือเป็นขั้นที่นักเรียนจะต้องลงมือปฏิบัตินะครับโดยคุณครูผู้สอนก็จะเตรียม ใบงานแบบฝึกหัดใบกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัตินะครับพอลงมือปฏิบัติเสร็จปุ๊บก็จะมีการ สรุปความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ มีการตรวจทานนะครับมีการตรวจทานระหว่างคุณครูแล้วก็ เพื่อนๆในห้องช่วยกันตรวจทานนะครับพอมาถึงในขั้นที่4นะครับหลังจากที่มีการตรวจทานไปบ้างแล้วนะครับก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีการสื่อสารและก็นำเสนอในขั้นที่4นะครับ ขั้นนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยกล้าคิดกล้าแสดงออกนะครับมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ช่วยให้นักเรียนเนี่ยรู้สร้างความมั่นใจให้นักเรียน แล้วก็ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของตัวเองนะครับ เห็นความสำคัญของงานที่ตัวเองได้ทำนะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตนเองมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในขั้นที่ 4 ครับ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยคือขั้นที่ 5 ครับ ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ ถามว่าขั้นนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับขั้นนี้ก็จะเป็นขั้นที่ คุณครูจะคอยถามนักเรียนว่า เมื่อเรียนจบไปแล้วเนี่ย เรียนจบเรื่องนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างไรนะครับ ซึ่งในโลกยุคปัจจุบันเนี้ย สังคมของเรามันก็หลากหลายนะครับ แล้วก็ เข้าถึงกันได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมนักเรียนอีกทางหนึ่งนะครับ ในการใช้ สื่อ โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะครับ มีการเผยแพร่ผลงานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับกระบวนการ GPAT 5 Step ก็จะตอบโจทย์ในการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากครับ และนี่ก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการลบจำนวนนับโดยใช้คู่10ที่ทางครูผู้สอนเองได้สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้มาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ และนี่ก็จะเป็นงานวิจัยนะครับที่ตัวครูผู้สอนได้ทำการวิจัยในชั้นเรียนเกิดขึ้นนะครับ เป็นการพัฒนาทักษะการลบจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 โดยใช้คู่10นะครับก็ผลปรากฏว่าก่อนที่จะมีการ ใช้ใบกิจกรรมนี้นะครับ นักเรียนมีผลคะแนน เฉลี่ยอยู่ที่ไม่ถึงครึ่งนะครับ ก็คือไม่ถึง 50% นะครับ แต่เมื่อนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติแล้วนะครับ ปรากฏว่าคะแนนก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ คะแนนก็สูงขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็น ใบกิจกรรมนะครับ เป็นเครื่องมือในการ ฝึกฝนพัฒนานักเรียนนะครับ ครับและนี่ก็เป็น ใบกิจกรรมของนักเรียนบางคนนะครับ ที่ทำออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นผลงานนักเรียนนะครับ การลบโดยใช้คู่10นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพบรรยากาศ นะครับ แล้วก็ผลงานนักเรียนนะครับ แล้วก็ยังมีการ ตัวครูผู้สอนเองก็มีการส่งเสริมนะครับ ให้นักเรียน ได้อัดคลิปนะครับ ผลงานนักเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนรู้สึกภูมิใจในตนเองนะครับ แล้วก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มาทบทวนนะให้มีคนมาติดตามมาดูเทคนิคการสอนแบบนี้นะครับ โดยผ่านทางตัวนักเรียนเองนะครับ เป็นคนดำเนินรายการนะครับ ก็จะเป็นโซเชียลของ TikTok นะครับโซเชียลมีเดีย TikTok นั่นเองนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวผมเองก็ ขอจบการนำเสนอนะครับ สภาพปัญหาในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ